ฝากคลิปนี้ให้ My Friend เขมรดูด้วย อันนี้เนี่ยเป้าหมาย <laughs> มีไว้พุ่งชนของจริง คือขับแล้วก็พุ่งเข้าไปด้านในเลย แล้วรั้วตรงนี้เนี่ยก็ถูกรื้อทิ้งออกทั้งหมด ก็อยากจะบอก My Friend ว่า My Friend รื้อรั้วของประเทศไทยได้ ประเทศไทยก็รื้อรั้วของ My Friend ได้เช่น
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรียกได้ว่าสาแก่ใจคนไทยจริงๆค่ะหลังจากที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังเนี่ยจัดเต็มเลยถลกรั้วเขมรแทบไม่เหลือซากนะคะแม้ทำกับเราซะได้ทำกลับเนี่ยอย่าโกรธกันนะคะงานนี้พังยับเลยค่ะผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าตามกันต่อนะคะสำหรับทางด้านของคุณกันจอมพลังที่มีการออกโรงตลอดเลยค่ะแล้วก็มีการออกมาอัปเดตสถานการณ์บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วอยู่เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะคะโดยก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทางด้านของคุณกันจอมพลังเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่านี่คือรั้วสังกะสีของคนเขมรที่เขาทำลุกล้ำมาที่บ้านหนองจานลกหูลกตาบังภูมิทัศน์บังเกอร์รื้อซะเลย My friend รื้อรั้วไทยได้ฉันก็รื้อรั้วเธอได้นะ My friend แน่พร้อมกับมีการออกมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่าที่อยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยคุณกันก็เหมือนมีการไปถ่ายรูปนะคะเขาบอกว่าด้านหลังของผมเนี่ยคือป้อมต่อสู้ของเขมรที่ถูกรื้อจนเหลือแต่ซากเพราะแอบสร้างลุกล้ำเข้ามาประเทศไทยตรงที่บ้านหนองจานแล้วทหารเขมรก็รู้ตัวดีว่าลุกล้ำดินแดนไทยเพราะทหารไทยเนี่ยแค่เดินเข้ามาในพื้นที่ก็วิ่งป่าราบกันหมดแล้วทิ้งทุกอย่างเอาไว้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะเหลือไว้แต่ด้านหลังนะคะหนีไปหมดเลยอ้าวสร้างลุกล้ำมายังประเทศไทยก็จะรออะไรล่ะคะคือทีนี้คุณกันเขาก็บอกว่าอยากจะบอกเขมรเหมือนกันนะว่าแกเนี่ยเหมือนแค่รื้อรั้วเราแต่พวกเราเนี่ยรื้อฐานแกเลยมาสร้างลุกล้ำในประเทศไทยใช่ไหมคะทีนี้พอทหารไทยเข้าไปกลัวใช่ไหมไม่เป็นไรคนไทยจัดให้รื้อเกลี้ยงเลยค่ะจนแบบคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณกันเขาก็บอกว่าพวกเรารื้อฐานแกจนเกลี้ยงเลยนะ my friend เราไปฟังเสียงของคุณกันจอมพลังสักหน่อยดีกว่าค่ะ
หลังผมเห็นภาพเขมรมารื้อรั้วของประเทศไทยที่ริมชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้ว ก็เลยทำให้ผมครับคิดถึงรั้วอันนึงขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นรั้วสังกะสีที่เขมรเนี่ยแอบมาสร้างลุกล้ำไว้หลายปีแล้ว แล้วมันก็ตั้งลกหูลกตาบังภูมิทัศน์ของบังเกอร์ผมที่สร้างไว้ตรงบ้านหนองจาน ก็เลยรื้อมันทิ้งซะเลยแล้วก็ฝากคลิปนี้ให้ My Friend เขมรดูด้วย อันนี้เนี่ยเป้าหมาย <laughs> มีไว้พุ่งชนของจริง คือขับแล้วก็พุ่งเข้าไปด้านในเลย แล้วรั้วตรงนี้เนี่ยก็ถูกรื้อทิ้งออกทั้งหมด ก็อยากจะบอก My Friend ว่า My Friend รื้อรั้วของประเทศไทยได้ ประเทศไทยก็รื้อรั้วของ My Friend ได้เช่นกันนะจ๊ะผมก็ต้องขออภัย my friend ในบางลีลาจริงๆเพราะว่าเครื่องมันแรงจริงมันตอนแรกก็กะว่าจะค่อยๆดันมันคันเร่งมันแรงมันพุ่งเข้าไปเลยด้านในนะแต่ตอนนี้รื้อหมดแล้วเอาทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยอยู่ที่ชายแดนอยู่แล้วจัดเรามาเราจัดกลับอยากได้แบบถึงลูกถึงคนกันจอมพลังเท่านั้น
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่คุณกันบอกเลยนะคะแต่ในเมื่อทำอะไรคุณกันจอมพลังไม่ได้แล้วรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะทีนี้เมือง fake news อย่างเขมรเนี่ยก็สร้างข่าวปลอมขึ้นมาค่ะรู้สึกโกรธแค้นคุณกันเหลือเกินทำอะไรไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาหลอกเพื่อนบ้านหลอกไม่ใช่หลอกเพื่อนบ้านคุณผู้ชมหลอกพวกเดียวกันแหละหลอกประเทศคนในประเทศตัวเองอ่ะซึ่ง คุณกันก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้นะเขมรนะคะปล่อยข่าวนะคะว่าผมเนี่ยจากโลกไปแล้วเพื่อให้เขมรนะเพื่อนเพื่อนเขมรเขาเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ข่าวร้ายก็คือผมยังอยู่และแข็งแรงมากผมจะอยู่ต่ออีกนานๆให้เขมรได้ดูผลงานผมจนน้ำลายฟูมปากลงไปดิ้นกับพื้นสุดท้ายขอขอบคุณพี่ๆน้องๆและ FC ทุกท่านที่ทักมาเป็นห่วงครับคือหลังจากที่กระแสข่าวมันออกมาทางเขมรมันสร้าง fake news ใช่ไหมคะทางด้านของแบบว่า FC คุณกันเนี่ยก็ทักมาถามว่าเอ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้หลายคนเป็นห่วงเราลองไปฟังเสียงของคุณกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้พวกสแกมเมอร์ของเขมรเนี่ยออกมาปล่อยข่าวกันยืนยันว่ากันจอมพลังได้จากโลกนี้ไปแล้วเพื่อให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหยิ้มหวานเลยครับกระชุ่มกระชวยแล้วคนไทยหลายคนเนี่ยก็โอ้โหแตกตื่นตกใจส่งภาพนี้มาให้ผมดูนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอธิบดีพี่ๆน้องๆที่อยู่หน่วยงานต่างๆทักมากันเต็มว่าผมยังอยู่ดีไหมเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็เลยต้องขอฝากคลิปนี้ครับเพื่อเป็นข่าวร้ายของคนเขมรว่ากันจอมพลังยังอยู่ดีแข็งแรงมากๆพร้อมจะอยู่เป็นหนามตำใจคนเขมรอีกนานๆเลยครับแล้วก็ไม่ได้แค่เห็นเปล่าๆให้ดูผลงานผมที่มาทำอะไรให้กับทหารเสริมความแข็งแกร่งให้กับชายแดนผมเนี่ยจะเอาคลิปพวกนี้ให้พวกเขาดูเรื่อยๆให้เห็นจนน้ำลายฟูมปากลงไปดิ้นอยู่กับพื้นเลยแล้วตอนนี้เห็นผมไม่ได้ไปที่ชายแดนแหมก็เลยฉวยโอกาสบอกผมจากไปผมก็เลยขอบอกเลยละกันผมเนี่ยเดินทางไปตามโรงงานต่างๆที่ต่างประเทศเพื่อไปดูอุปกรณ์ที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทหารได้แล้วก็จะพยายามครับดำเนินการเอากลับมาให้ทหารแล้วก็ตำรวจชายแดนของเราได้ใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งโอเคนะครับ my friend
เนี่ยค่ะคือทางด้านของคุณกันจอมพลังเองนะคะก็บอกว่าอยากจะฝากคลิปนี้เพื่อเป็นข่าวร้ายของคนเขมรเลยละกันว่ากันจอมพลังเนี่ยยังอยู่ดียังแข็งแรงมากๆพร้อมที่จะอยู่เป็นหนามตำใจคนเขมรไปอีกนานไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ในขณะเดียวกันค่ะก็มีการออกมาโพสต์นะคะว่าคนกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วพวกมันเป็นพวกที่แบบแสวงผลประโยชน์จากเด็กอย่างหนักเลยนะตอนที่มาขอทานที่ไทยเนี่ยก็ต้องอุ้มเด็กเพื่อจะได้เงินเยอะๆเรียกคะแนนความสงสารอะไรแบบนี้นะคะตอนที่อยู่ชายแดนก็ยังจะอุ้มเด็กแบเบาะมาเป็นโล่มนุษย์เพื่อให้ทหารเนี่ยเหมือนให้ทหารเขมรเนี่ยเอาไว้หลบข้างหลังเอามนุษย์เนี่ยเป็นโล่นะคุณผู้ชมคะและลูกเด็กลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอามาเพื่อทหารเนี่ยกลัวไงคะเรื่องของเรื่องกลัวก็เลยเอามนุษย์เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยคือเหมือนเขาแบบว่ามีเมตตานะคะไม่ได้แบบยิงสุ่มสี่สุ่มห้าก็เลยใช้วิธีนี้แหละค่ะแล้วคุณกันก็บอกว่าถ้าบอกว่าไม่ใช้เด็กเป็นโล่มนุษย์หรือไม่แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กทำไมไม่ห้ามนำเด็กเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงปะทะ ก็เพราะอะไรก็เพราะมันตั้งใจลองนึกถ้าเราไปจุดที่เสี่ยงเนี่ยเราจะเอาเด็กไปลำบากหรือจะเอาเด็กไปเสี่ยงไหมในฐานะที่ผมเนี่ยเคยช่วยเด็กมามากมายผมเห็นความมืดดำของขบวนการค้ามนุษย์ที่เขมรทำกับเด็กมาเยอะมากๆซึ่ง เป็นอะไรที่หลายๆคนก็รับไม่ได้นะคะแต่ก็อย่างว่านะประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่สนใจคุณผู้ชมคะมันเอาแต่ตัวมันเองอะนะคะในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าพอไปรื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะดูเหมือนว่าทางประเทศกัมพูชาเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ยอมในเมื่อไม่ยอมจบลงง่ายๆนะคะทำไงรู้ไหมคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของนายอุมเรียตรีนะคะเป็นผู้ว่าบันเตียเมนเจียค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กำนันลี ได้เกณฑ์ม็อบเขมรค่ะแบ่งเป็น2กลุ่มเพื่อไปป่วนบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วเกณฑ์คนไป ฝั่งนี้ใครใกล้ทางนี้ไปทางนี้ใครใกล้ทางนี้ไปทางนี้เกณฑ์ไป2ฝั่งแน่นอนของว่าทางด้านเพจ Army Military Force ค่ะก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะว่ามีรายงานเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกัมพูชาจำนวนมากเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานแล้วก็หนองหญ้าแก้วเพื่อจะเข้ามาสมทบกำลังหลังจากที่ทางด้านของนายอุมเรียตรีเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจียเนี่ยได้ประสานขอเพิ่มกำลังพลจากกรมตำรวจแห่งชาติกัมพูชา แน่นอนค่ะว่าเขาก็มีการขอกำลังเพิ่มนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะก่อม็อบแล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยรวมตัวกันในพื้นที่เป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ
ថ្ងៃទី21ខែ9វាមកទៀតហើយបងប្អូនហ៊ានសៀមវាមកទៀតហើយនៅភូមិជោគជ័យនៅភូមិជោគជ័យបងប្អូននៅកន្លែងច្បារអំពៅថ្ងៃនេះថ្ងៃបុណ្យ14ហើយវាឲ្យជាជននៅព្រំដែនបានសុខសាន្តទេណាអត់បានធ្វើបុណ្យអត់បានទៅវត្តទេវាមករំពៀនឈៀនពៀន ខាងបងប្អូនយើងក៏មកដែរ ឥឡូវវាដើរទៅវិញហើយអត់ដឹងវាមកមើលសភាពការឬយ៉ាងម៉េចទេមានទាំងប្រសងគាត់មកដែរប្រសងព្រះអង្គ
ឥឡូវយើងចាំមើលគេទៅណាពិតប្រាកដកុំឲ្យបត់ចុះបត់ឡើង
បាទយើងចាំមើល
នោះពួកនៅខាងនោះច្រើនដែរនោះ
គាត់ទីដើមមើលយើងគាត់ទីដើមមើលពួកវាចេញ
ហ្នឹងហើយបាទឡានពេទ្យមកទៅចាំមានឡានពេទ្យទៅណា
ចាំមើលយើងដែរឡានគាត់មកមើលគាត់ខ្លាចជាជនមានបញ្ហាអីទៅ
បាទហ្នឹងហើយសូមតាមដានទាំងអស់គ្នាបងប្អូនខាងនេះឥឡូវនេះប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែជិះរកកន្លែងដែលវាព័ទ្ធថ្មីយ៉ាងទៀតហើយបងប្អូន
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ